บอสบิ๊ก มอมเบสคำสิงจริงไหม อันนี้จะพูดเองเลย เมื่อคืนได้นั่งรถประทุนไหมจะพูดจะเล่าให้ฟัง เมื่อคืนนี้จบจากไลฟ์สดใช่ไหม ผมอะ ว่าจะนั่งอีกนิดนึง แล้วจะให้เบสคำสิงไปส่งที่บ้าน แต่เบสคำสิงก็ไม่ได้บอกเอ้ยเพิ่งกลับ เล่ากับเป็น feel แบบว่า อยากฟังเพลงอกหักอะไรนี่เล่าหนละ วันนี้เล่ากันเลยอย่างแกก็เลยแบบเทแบบ นิดๆหน่อยๆลงไปแบบน้ำสนุก ทีเนี้ย กินไปกินมาเหมือนคำเดียวนี่แหละ ไปเลยพี่น้อง คำเดียวคือไปเลย แล้วเราก็แบบฮะไปแล้วเหรอ เราก็เลย แต่ไม่ไม่ได้เพื่อนเพื่อนไปแล้วไม่ได้แบบเทให้ ผมไม่ได้แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะผมไม่ได้แบบยัดเยียดให้เขากินนะเขาก็กินเพราะเขา enjoy แล้วเมื่อคืนเนี้ยเหมือนเพื่อนไว้ใจเราแบบ เพื่อนก็พูดทุกอย่างความรู้สึกนั่นนี่นู่น ตอนนี้แบบเจอปัญหาอะไรบ้างอะไรเงี้ย พูดพูดทุกอย่าง จนถึงประมาณตีหนึ่งนี่แหละ เมื่อคืนนี้ ร้องไห้ พูดไปแบบเออแบบเป็นแบบทำงานเพื่อครอบครัวเหนื่อยนั่นนี่นู่น เพื่อนกันระบายนั่นแหละแกก็หาคนระบายนั่นแหละ อืม แกก็หาคนระบายแต่ว่าสุดท้ายแล้วนะ เมื่อคืนนี้คุยกันเยอะมาก คุยกันแบบโอ้โหจนถึงแบบ น่าจะถึงช่วงประมาณแบบ ตีสองตีสามเลยแหละ จน โซฟา อยู่ที่บ้านต้องรื้อออกหมดเลยเพราะว่านางอ้วกใส่โซฟานี่หากแตกอีบ้านเขาเอ่ยว่าหากแตกใส่โซฟา หากแตกใส่โซฟา แล้วผมได้กลับนั่งรถกลับได้ได้โทรเรียกรถ กลับได้ได้โทรเรียกรถ คลิปนี้ฝากถึงด้วย คืนนี้ดึกๆอาจจะไปบุกบ้านอีกถ้าไม่นอน